มาเจอกับ Monkey King กันนะคะ496หมายละ40เด้อค่ะ มาแล้วหนึ่ง อุ้ยวายยังได้อยู่ทุกคน มาครับต่อเลย40อีกที32อีกรอบ โอ้โหทุกคน250น้ำเต้าค่ะ200 เคอีกรอบหนึ่ง เขาเรียกอะไรนะกาน้ำชา เจโอ้โหทุกคน ไหลแบบยาวเลยนะ80โอ้โหพระเอกนะทุกคน 1,700ไปเลยทุกคน บวกไปเลยเน้นๆนะทุกคนใครที่อยากได้อยากโดนแบบนี้ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะเขาบอกว่าคุ้มเวอร์นะฮะบวกไปเลยจ้าทั้งหมด 6,544 นะคะ